สวัสดีครับ ช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับ วันนี้นะครับเรามาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ชุด on grid ครับ สามจุดสาม กิโลวัตต์นะครับ ชุดนี้ประหยัดค่าไฟสูงสุดได้เดือนละ สองพัน บาทนะครับ วันนี้เรามาติดตั้งบ้านป้าแป้นนะครับ หมู่บ้านศิริพรการ์เด้นโฮมนะครับ สันนาเม็ง จังหวัดเชียงใหม่ครับผม วันนี้เป็นหลังคา ซี แพ็ค นะครับ นี่ครับ หลังคา ซี แพ็ค ครับผม ก็จะติดตั้ง ยากหน่อยนะครับ เพราะว่าจะต้อง ตัดแต่งเจียแผ่นหลังคานะครับ เพื่อที่จะรับกับไทฮุกที่เราจะทำการยึดนะครับ ขั้นตอนนี้ครับ เราก็กำลังทำการวัดระยะนะครับ เช็คระยะ ของแผงโซลาร์เซลล์ครับ ว่าจะติดตั้งแนวไหนนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราก็ต้องทำการเปิดหลังคาครับ นี่ครับ เปิดหลังคาเพื่อที่จะยึดไทฮุกนะครับ นี่ครับ เป็นตัวไทฮุกครับผม เปิดหลังคาเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็นำแผ่นหลังคาครับมาตัดแต่งเจีย เพื่อที่จะรองรับกับไทฮุกที่เราจะยึดบนจันทันนะครับ นี่ครับ ตัดแต่งเจียให้เรียบนะครับ หนึ่งด้านครับผม เพื่อที่จะนำไปวางบนไทฮุกที่เรายึดบนจันทันนะครับ นี่ครับ แต่งให้เรียบครับ หนึ่งข้างครับผม นี่ครับ ตรงนี้ครับ เราต้องแต่งเจียให้เรียบนะครับ หนึ่งข้างครับผม ถ้าเราตัดแต่งเจียเสร็จนะครับ เราก็จะเอาไปวาง ทับกับตัวไทฮุกที่เรายึดบนจันทันไว้แล้วนะครับ นี่ครับ ให้เรียบเนียนครับ ขั้นตอนนี้ครับ ก็จะ ยากหน่อยนะครับ ว่าต้องไปตัดแต่งบนหลังคาครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะเรียบหนึ่งข้างนะครับ นี่ครับ เรียบเนียนครับผม นี่ครับ ขั้นตอนยึดไทฮุกนะครับ ลงบนจันทันครับ ก่อนที่เราจะนำแผ่นหลังคาที่เราตัดแต่งเจียมาวางทับนะครับ เราต้องยึดไทฮุกบนจันทันก่อนนะครับ นี่ครับ เราต้องเปิดหลังคาให้เจอตรงจันทันนะครับ เพื่อที่จะยึดเหล็กให้แน่นหนาครับ ยึดน็อตนะครับ ที่ไทฮุกอย่างน้อยนะครับ สองถึงสาม ตัวนะครับ เพื่อแน่นหนาครับ เวลา เราจะนำแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นมาวางครับ ก็จะได้ไม่หลุดนะครับ นี่ครับ ล็อกให้แน่นเลยครับ นี่แน่นหนาครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็นำแผ่นหลังคาที่เราตัดแต่งเจียเมื่อกี้นะครับ เรามาวางบนตัวไทฮุกนะครับ นี่ครับ ตรงเรียบๆนะครับ ก็จะวางทับกับบน ตัวไทฮุกที่เรายึดไว้กับตัวจันทันนะครับ นี่ครับ เปิดหลังคาขึ้นมาครับ ก็วางแผ่นหลังคาทับลงไปครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ หนึ่งจุดครับ นี่ครับ แล้วก็จะทำแบบนี้นะครับ ทุกตำแหน่งครับ ให้ตรงจันทันเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็จะยึดไทฮุกลงไปครับ เพื่อความแน่นหนาครับเราต้องยึดน็อตอย่างน้อย สองถึงสาม ตัวนะครับ ตรงเหล็กจันทันครับ
พี่ครับเอาน็อตในตัวกดหัวลงก่อน
บนหลังคาที่มีความสูงชันนะครับเราต้องใส่
คลายตัวแรกนะครับพี่
safety ไว้ตลอดนะครับ อย่างน้อยก็ป้องกันครับ
ครับ
เวลาเรา จะตกแล้วก็ได้ดึงยึดเชือกไว้นะครับ แต่เราก็ไม่อยากให้ตกแล้วนะครับ
คลายก่อน
ก็ต้องทำงานด้วยความระมัดระวังครับ safety ครับ คือป้องกันนะครับ ไม่ให้เกิดครับผม นี่ครับ เรายึด
ระวังระวัง
น็อตบนตัวไทฮุกนะครับ
ค่อยๆจิ๊กจิ๊กจิ๊กไปครับพี่ อ่ะค่อยๆค่อยๆ
ให้แน่นหนาเลยครับ เวลาเรายึดรางกับตัวไทฮุกนะครับ ก็จะได้ไม่หลุดง่ายนะครับ บนหลังคานะครับ ต้องอยู่
แจ้เลยพี่
อย่างน้อยนะครับ สิบถึงยี่สิบ ปีนะครับ ต้องไม่มีปัญหาเลยนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราต้องทำด้วยความระมัดระวังแล้วก็
อ่าคลายน็อตเลย
ได้มาตรฐานที่สุดนะครับ
ครับ ป๊อ
นี่ครับ เช็คชัวร์นะครับ ถ้าแน่นแล้วเราก็นำแผ่นหลังคาที่เราตัดแต่งเจียนะครับ ลงมาวางทับกับตัวไทฮุกได้เลยครับ นี่ครับ เรียบเนียนครับ
ครับพี่
เพราะว่าจะได้หลังคาไม่ต้องโก่งขึ้นมานะครับ ถ้าเราไม่ตัดแต่งเจียหลังคา จะโก่งขึ้นมานะครับ อาจจะน้ำกระเด็นเข้าไปได้นะครับ ตรงที่เรายึดตัวไทฮุกนะครับ นี่ครับนำแผ่นหลังคามาวางครับ ก็จะไม่มีโก่งขึ้นมานะครับ นี่ครับ
ครับผม
ก็จะเหมือน
ยิงยิงออกมาก่อนนะ
ไม่ได้ทำอะไรกับบนหลังคาเลยนะครับ แต่เรายึดตัวไทฮุกลงไปแล้วนะครับ ที่ตัวจันทันครับ นี่ครับ ไม่มีโก่งครับ ยึดให้แน่นหนาครับ นี่ครับ ไทฮุกครับ ถ้าเราติดตั้งไทฮุกเสร็จนะครับ เราก็จะทำการนำรางเลียวนะครับ ขึ้นมาวางบนไทฮุกครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม ไม่มีน้ำรั่วแน่นอนครับ เราก็จะทำแบบนี้นะครับ จนครบนะครับ ตรงตำแหน่งที่เป็นจันทันครับ ตามระยะที่เราวัดไว้นะครับ ประมาณ แปดเมตรห้าสิบ นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำรางเดียวขึ้นมาติดตั้งนะครับ บนไทฮุกที่เรายึดไว้ครับ นี่ครับ ทุกขั้นตอนครับเราก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ
มีซ้ายกัน
เราไม่รีบนะครับ เราทำให้ดีครับ นี่ครับ ให้แน่นหนาที่สุดครับ
จะตกแล้วพี่อาม
ต้องไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมนะครับ
พี่อาม
ถ้างั้นใต้แผงโซลาร์เซลล์เราจะทำการแก้ไขยากมากนะครับ
มาขา แกมเผิงให้มันมันไปใส่ฮะมันมันใจได้เลย
เพราะฉะนั้นเราต้องติดตั้งให้แน่นหนาครับ
เอ้า
ปลอดภัยครับ ไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมบนหลังคาบ้านลูกค้าแน่นอนครับผม
แผนห้ามันต้องขยับมาแหมกัน
นี่ครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนการยึดไทฮุกนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ แล้วก็จะนำรางเดียวนะครับ นี่ครับ ขึ้นมาวางครับ ขึ้นมายึดกับตัวไทฮุกที่เรายึดไว้เมื่อกี้นะครับ นี่ครับ วันนี้นะครับ เราติดตั้งทั้งหมดนะครับ เจ็ดแผงครับ แผง ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ ยี่ห้อ PSI นะครับ นี่ครับ แล้วก็นำรางเดียวนะครับ มายึดติดกับตัวไทฮุกที่เรายึดไว้เมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ให้แน่นหนาครับ ตัวนี้ครับเป็นตัวล็อก ไทฮุกกับ ตัวรางเดียวนะครับ วัดระยะเรียบร้อยครับ ได้ระยะก็ล็อกให้แน่นเลยนะครับ แบบนี้ครับ เราก็ล็อกแบบนี้นะครับ ทั้งแถวครับผม ถ้าเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ สำหรับ ชุดโซลาร์เซลล์บนหลังคาครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็จะเดินท่อนะครับ เป็นท่อเหล็กครับ ใต้ฝ้าเพดานแล้วก็ใช้ท่อ อี เอ็ม ที ครับ ท่อเหล็กเหมือนกันนะครับ มาตรฐานการไฟฟ้าครับ เราต้องใช้ท่อ อี เอ็ม ที นะครับ เดินใต้ใต้ฝ้าเพดานครับผม นี่ครับ เดินท่อร้อยสายครับ ใต้ฝ้าเพดานครับผม เดินท่อ อี เอ็ม ที นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนนี้ครับ เราทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ ที่สาย พี วี นะครับ ที่เราเดินไว้แล้วนะครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วบวกครับ เราต้องทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เป็นตัวเมียครับ เพราะว่าสาย ที่มากับแผงโซลาร์เซลล์ตัวผู้นะครับ จะเป็นขั้วบวกครับ เสียบเข้ากับ สายโซลาร์เซลล์ ฝั่งขั้วบวกที่เราเดินไว้เป็นตัวเมียนะครับ จะเข้ากันได้ครับ เสร็จแล้วเราก็ ทำการล็อก เอ็ม ซี โฟร์ ให้แน่นนะครับ เรามีคีมย้ำครับ แล้วก็มีตัวล็อกหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ ให้แน่นหนาเลยครับ ไม่ให้น้ำเข้าครับ สาย พี วี นะครับ ที่เราใช้เดินนะครับ เข้ากับชุดโซลาร์เซลล์ครับ เป็นสายเบอร์สี่ square mil นะครับ ยี่ห้อ PSI ครับผม ฝั่งนี้ขั้วบวกเรียบร้อยครับ ตรงนี้เป็นขั้วลบนะครับ เราต้องทำการเข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ เป็นตัวผู้นะครับ เพื่อที่จะเสียบเข้ากับ ชุดแผงโซลาร์เซลล์ขั้วลบจะเป็นตัวเมียนะครับ นี่ครับ เราก็จะทำแบบนี้ครับ ดันเข้าไปให้สุดนะครับ ตรงหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับ ถ้าดันเข้าไปสุดแล้วจะดึงไม่ออกนะครับ ถ้าเสียก็ต้องตัดทิ้งเข้าหัวใหม่นะครับ เราต้องละเอียดครับ ทุกขั้นตอนครับผม เราต้องทำให้ได้มาตรฐานที่สุดนะครับ เน้นความปลอดภัยครับ ได้มาตรฐานสวยงามครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ เข้าหัว เอ็ม ซี โฟร์ ครับขั้วบวกครับเป็นตัวเมียครับ ฝั่งนู้นนะครับ เป็นขั้วลบครับ เราก็ต้องทำการเข้าหัวเป็นตัวผู้นะครับ เดินสายกาวมาเรียบร้อยนะครับนี่ครับสายสีดำเนี่ยครับก็จะเป็นสายกาวแล้วก็ฝั่งนี้เป็นขั้วลบครับ เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขั้นตอนนี้ครับก่อนที่เราขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ครับเราต้องวัดแรงดันก่อนทุกครั้งนะครับ แผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์ยี่ห้อ PSI ครับ มานะครับแผงที่หนึ่งครับ เราใส่ safety นะครับป้องกันไม่ให้ ตกจากหลังคาได้นะครับ นี่ครับเพราะว่าหลังคา ซี แพ็ค นะครับตรงนี้สูงชันครับ นี่ครับทุกขั้นตอนครับเราต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ ต้องใช้ช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับ ที่ขึ้นหลังคามาแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าสิบหกสิบ หลังคานะครับ นี่ครับ ไม่ใช่ว่าวันเดียวจะขึ้นมาแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับเราต้องทำการ สอนนะครับทดสอบนะครับแล้วก็
ระวังระวัง
ดูว่าติดตั้งได้หรือยังถึงจะให้ขึ้นบนหลังคานะครับ นี่ครับ ทุกขั้นตอนครับก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังครับเพราะว่าหลังคาที่นี่ครับสูงชันมากครับ ครับต้องค่อยๆระมัดระวังนะครับ หลังคาลื่นด้วยนะครับ นี่ครับแผงที่สองครับขึ้นมาแล้วครับ
เดี๋ยวนะ
นี่ครับใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ เราต่ออนุกรมกันทั้งหมดวันนี้เจ็ดแผงนะครับ ต่อขั้วลบกับขั้วบวกเข้าด้วยกันนะครับ เราใช้ cable tie ครับ รัดตรงช่วงต่อ เอ็ม ซี โฟร์ ครับระหว่างแผงครับ ไม่ให้ สายโซลาร์เซลล์ลงไปแตะกับหลังคานะครับเพื่อหยุดอายุการใช้งานแล้วก็ดูความปลอดภัยนะครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังจะทำการยึดสายกาวนะครับกับตัวล็อกกาวครับ เราติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครบทั้งเจ็ดแผงแล้วนะครับตอนนี้ นี่ครับตัวล็อกกาวครับก็จะล็อกลงไปที่รางครับ อุปกรณ์ mounting นะครับยี่ห้อ PSI ครับก็จะมีหมุดเล็กๆนะครับเอาไว้หยักลงที่รางนะครับ ก็เอาไว้หยักลงที่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ เราจะยึด ตัวล็อกกาวทั้งชุดข้างบนและชุดข้างล่างนะครับเราเดินรางไว้สองเส้นนะครับสองแถวครับ สายเบอร์สิบทองแดงนะครับเราใช้เป็นสายกาวเพื่อ เชื่อมต่อลงกาวนะครับเวลามีฟ้าผ่าไกลๆครับ หรือว่ามีไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับ ป้องกันไม่ให้อุปกรณ์พังเสียหายแล้วก็ไฟจะไม่รั่วลงโครงนะครับ นี่ครับเราปอกสายให้หินทองแดงครับ สายเบอร์สิบนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ ต่อให้เห็นสายทองแดงเสร็จแล้วก็ล็อกเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ ล็อกเข้าไปเลยครับ ทั้งแถวข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับ นี่ครับเราทำแบบนี้ครับทุกหลังครับ ที่เราติดตั้งโซลาร์เซลล์ครับสายกาวเราต้องมีทุกหลังอยู่แล้วนะครับบ้านไหนที่ไม่มีสายกาวนะครับหรือไม่มีแท่งกาวครับเราต้องทำการ ติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ทุกหลังคานะครับเพราะว่าบนหลังคานะครับอันตรายครับ อยู่บนหลังคาเผื่อมีฟ้าผ่าไกลๆครับก็จะเป็นอันตรายได้ครับถ้าไม่ติดตั้งสายดินนะครับ อาจจะทำให้อุปกรณ์พังเสียหาย แล้วก็ไฟก็อาจจะรั่วลงไปดูดคนข้างล่างได้นะครับ นี่ครับเราติดตั้งครับ ยึดให้แน่นเลยนะครับ บนหลังคาก็ต้องสวยงามนะครับ นี่ครับดึงสายให้ตึงครับ สวยงามก็ต้องได้มาตรฐานด้วยนะครับนี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนนี้ครับยึดสายกาวครับขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะลงไปทำการติดตั้งนะครับชุดควบคุมตู้ คอน sumer นะครับตู้ combiner แล้วก็ ตู้อินเวอร์เตอร์นะครับ นี่เป็นภาพมุมสูงนะครับ ขั้นตอนการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับ จะได้เห็นชัดเจนครับว่าเรา มีขั้นตอนการติดตั้งยังไงนะครับขึ้นแผงกันยังไงนะครับ นี่ครับเรียงขึ้นมาทีละแผงนะครับ ทุกขั้นตอนครับ ก็ต้องระมัดระวังที่สุดนะครับ save ตัวเองนะครับแล้วก็ save อุปกรณ์ save หลังคาบ้านลูกค้าด้วยนะครับ นี่ครับ อากาศร้อนมากนะครับ บนหลังคานะครับอุณหภูมิน่าจะเกิน สี่สิบห้าองศานะครับตอนนี้ครับ นี่ครับแผงที่เจ็ดครับขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวเราทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ข้างบนหลังคาเสร็จนะครับแล้วก็จะลงไปทำการ ติดตั้งชุดควบคุมนะครับในห้องควบคุมครับผม ขั้นตอนนี้ครับ เราลงมาทำการติดตั้งนะครับชุดควบคุมครับ ในห้องควบคุมเรียบร้อยครับ เรากำลังทำการติดตั้ง ตู้คอมไบเนอร์ครับ แล้วก็เดินสายนะครับลงมาจาก ฝ้าเพดานครับบนฝ้าเพดานแล้วก็ใส่ ท่อเฟกเหล็กกันน้ำนะครับแล้วก็ ตอนนี้ครับ เราเดินท่อร้อยสายนะครับติดตั้งรางไวเวครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ตัวนี้เป็นตู้ควบคุมครับตู้คอมไบเนอร์ครับตัวนี้เป็นตู้อินเวอร์เตอร์นะครับ สามจุดสาม กิโลวัตต์นะครับตัวนี้เป็นตู้ คอน sumer บ้านลูกค้าครับ นี่ครับ
หกสามโมง
นี่ครับตัวนี้เป็น ซี ที กันย้อนนะครับ การไฟย้อนไม่ให้ไหลย้อนกลับไปที่การไฟฟ้านะครับ เวลาโซลาร์เซลล์ผลิตได้เกินครับก็จะไม่ย้อนไปที่การไฟฟ้านะครับ จะผลิตเท่าที่ใช้งานภายในนะครับ นี่ครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะทำการทดสอบระบบนะครับ เนี่ย ตัวนี้ครับเป็นเบรกเกอร์ ดี ซี ครับ ฟิว ดี ซี ครับเสริกันฟ้า ดี ซี นะครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ อาร์ ซี บี โอ ครับกันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินนะครับตัวนี้เป็นไฟ เอ ซี ครับเสริกันฟ้า เอ ซี ครับ ชุดนี้เราต่อสายกาวครับเรียบร้อยครับผม นี่ครับบ้านลูกค้าก็มีสายกาวนะครับชุดนี้ครับ สายกาวเบอร์สิบนะครับ ชุดนี้จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับลงมาเข้าที่ฟิวส์ครับออกจากฟิวส์ครับเข้าเบรกเกอร์ครับเบรกเกอร์ ดี ซี ครับตอนนี้ ติดตั้งตู้อินเวอร์เตอร์เรียบร้อยครับ ตอนนี้ครับเราทำการทดสอบระบบนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับโซลาร์เซลล์ผลิตได้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ก็ผลิตได้ตามที่ใช้งานครับ ครับ ตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งนะครับ ระบบโซลาร์เซลล์ครับชุด on-grid สามจุดสาม กิโลวัตต์นะครับ ชุดนี้ประหยัดค่าไฟสูงสุดเดือนละ สองพัน บาทนะครับ ที่บ้านป้าแป้นนะครับศิริพรการ์เด้นโฮมนะครับ บ้านสันนาเมงครับ ขอบคุณป้าแป้นครับ ที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับ บริษัท ไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเต็มครับ ตรวจเช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ